อดีตบิ๊กข่าวกรอง ตอกสสเพื่อไทย ไม่เจ็บแค้นแทนที่คนไทยถูกโจมตีเสียชีวิต ไทยต้องปกป้องไทยไม่ใช่เขมร การอภิปรายในการแถลงนโยบายของรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ทันตแพทย์หญิงศรีญาดาปาลิมาพันธ์ สสพรรคเพื่อไทย โจมตีนโยบายด้านความมั่นคงและการต่างประเทศของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูล ว่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ขาดวิสัยทัศน์และจุดยืนของผู้นำประเทศในเวทีโลก พร้อมเตือนว่าการทะเลาะกับกัมพูชาต่อหน้าประชาคมโลกจะทำให้ภาพลักษณ์ของไทยขาดความน่าเชื่อถือ นั่นถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางนายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ โพสต์ข้อความว่า ท่านสสอาจจะยังมึนๆกับการประชุม ยู เอ็น รัฐมนตรีการต่างประเทศไม่ได้ทะเลาะกับเขมรบนเวทีโลก เราต่างหากที่ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงจากคำโกหกของรัฐมนตรีกัมพูชาที่กล่าวหาไทยในเวทีโลก สสไม่เจ็บแค้นแทนที่คนไทยถูกโจมตีเสียชีวิต คนไทยผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตจากการกระทำเขมร ทหารไทยต้องขาขาดจากทุ่นระเบิดที่เขมรลอบวาง เป็นเขมรที่เริ่มยิงถล่มไทยก่อน โดยไม่มีสิ่งบอกเหตุ ไทยยังต้องงอนง้อให้เขมรมาคืนดีกับไทยหรือ ตกลงเราเป็นฝ่ายผิดหรือเป็นฝ่ายถูก ใครต้องเอ่ยปากขอโทษ ใครต้องกล่าวคำเสียใจ สสไทยต้องปกป้องไทยไม่ใช่ปกป้องเขมร